ค่ะ มาถึงเรื่องที่สองของบทที่ ยี่สิบแล้วนะคะ ไวยากรณ์เรื่องที่สองก็คือการถ่ายทอดข้อมูล
ข้อมูลในที่นี้นะคะก็จะมีสองประเภทก็คือ ข้อมูลจากการฟังและข้อมูลจากการอ่าน โดยวิธีการถ่ายทอดข้อมูลทั้งสองประเภทนี้จะใช้รูปประโยคต่อไปนี้
โดยจะวางคำช่วยโต
ที่แปลว่าว่า ไว้หลัง
ข้อมูลที่ถ่ายทอดค่ะ ข้อมูลจากการฟังนะคะ เราจะใช้รูป と言っていました と言っていました ข้อมูลที่ได้จากการฟังนะคะ ต่อมาข้อมูลที่ได้จากการอ่าน
เขาบอกให้ปิดโปรแกรมทั้งหมด
เราก็จะใช้ と書いてあります
เขาบอกว่าให้ปิดโปรแกรมทั้งหมด
と書いてあります
เปิดอีกโปรแกรมหนึ่ง
ค่ะ โดยที่ข้อความ
ที่อยู่ข้างหน้า と言っていました กับ
と書いてありますเนี่ยนะคะ จะมีอยู่สองแบบ
ก็คือ indirect speech กับ direct speech ค่ะ มาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ indirect speech
ก็จะเป็นการถ่ายทอดคำพูดหรือข้อความที่อ่านมาแบบถอดความ โดยเปลี่ยนภาคแสดง
ให้เป็นรูป plain form ก่อน อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะじゅうにがつついたち午後さんじに日本語の文字のコンテストがあると書いてあります。じゅうにがつついたち午後さんじに日本語の文字のコンテストがあると書いてあります。อันนี้と書いてありますก็คือเป็นข้อมูลที่เราได้จากการอ่านมาใช่ไหมคะ ก็เขาก็บอกว่าเขียนไว้ว่าโตะตรงนี้ใช่ไหมคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นให้ใช้ plain form นะคะ เขียนไว้ว่า
ทำไมไม่มีโทรศัพท์
จะมีการประกวดคัดตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น วันที่หนึ่งธันวาคม เวลาบ่ายสามโมง จะมีการประกวดคัดตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น ในวันที่หนึ่งธันวาคม เวลาบ่ายสามโมง
ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ
ニランさんはフィルム、フィルムを持ってこなかったと言っていました。ニランさんはフィルムを持ってこなかったと言っていました。อันนี้と言っていましたก็คือข้อมูลที่เราได้จากการฟังมา ค่ะ ต่อมานะคะ ข้างหน้าเป็น plain form อันนี้ โคนาคาตะ ก็คือ อืม ชิมาเซนเดชิตะ ค่ะ เขาก็บอกว่า คุณนิรันดร์บอกว่าไม่ได้เอาฟิล์มมา คุณนิรันดร์บอกว่าไม่ได้เอาฟิล์มมา ต่อมาประโยคสุดท้ายนะคะ พันทิพย์ซังวะ日本の文学の勉強したいと言っていました。พันทิพย์さんは日本の文学の勉強したいと言っていました。
อืม ทีนี้ไอ้ตอนนี้พี่มีประมาณเจ็ดล้าน
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากการฟังมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
เจ็ดล้านแปดล้านบาท
ค่ะ ก็
ที่นี่มีค่าเท่าไหร่สองล้านบาท
เอมออน บอกว่าอยากเรียนวรรณคดีญี่ปุ่น อะ พันทิพย์ พันทิพย์บอกว่าอยากเรียนวรรณคดีญี่ปุ่น ค่ะ